สวัสดีครับผมก็ คลิปนี้ ก็จะพามาซ่อมนะครับผมกระจกไฟฟ้า รถโตโยต้านะครับผม เป็นเวอร์ชันนี้ นะครับ Corolla นะครับผม ฝั่งนั้นก็ Corolla นะครับผมแต่เป็นตัวเก่าตัวนั้นหนูกัดสายนะครับผมฝั่งนั้น ส่วนตัวนี้มาด้วยกระจกไฟฟ้านะครับผมกระจกไฟฟ้าไม่ทำงานเดี๋ยวเปิดให้ดูว่าอาการเป็นยังไง กระจกหลังนะครับผม กระจกหลังใช้งานได้เห็นไหมครับ ทั้งสองข้างกระจกหลังใช้งานได้นะครับผม แต่ด้านหน้าใช้งานไม่ได้ นะครับ ใช้งานไม่ได้ครับไม่ทำงานก็คือกระจกหน้าไม่ทำงาน ก็อาการนี้เดาหลักๆก็เป็นกับตัวสวิตช์นะครับเดี๋ยวจะทำการรื้อเช็คดูก่อนข้างในน่าจะหน้าคอนแทคมัน ไหม้มันละลายหรือมีอะไรไปเกาะนะครับผมเดี๋ยวผมทำการรื้อเดี๋ยวถ่ายให้ดู เพราะว่า ทำงานคนเดียวนะครับผมถ่ายคลิปมือเดียวก็เวลาถอดมันจะลำบากเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนถอดให้ดูเลย ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ หลังจากแกะมาแล้วก็หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ อันนี้จะเป็นฝาครอบเขา ด้านบน ด้านนี้นะครับผมพอคลายน็อตออกหมดแล้วก็ทำการแงะปุ่มนี้ออกก่อน นะครับดึงออกมา แล้วก็ค่อยยกฝาขึ้นมานะครับผมส่วนตัวนี้เขาจะเป็นกิฟนะครับผมมันจะเป็นล็อกๆแบบนี้ วิธีการแงะก็คือ จิ้มจากด้านใต้นะครับผมแล้วก็งัดออกแบบนี้นะครับผมค่อยๆงัดนะครับผม ทีละข้างไป ก็ระวังไปโดนวงจรเสียนะครับผมวงจรมันขาดเพราะว่าสายมันเส้นเล็กๆเอาแงะมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้หน้าตาเขาอันนี้ก็จะเป็นตัวฐานดับ ขานี้ก็จะเป็นขาตัวส่งครับผมเป็นซ็อกเก็ตเนี่ย ขาซ็อกเก็ตตัวเนี้ย อันนี้ก็ด้านในเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับชัดไหมครับกลับหัวเหรอ นี่นะครับผมก็ตัวนี้เขาจะมีเขียนบอกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นประตูหลังนะครับผมฝั่งซ้าย up กับ down นะครับผมก็ RLU กับ RLD ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งขวานะครับ up กับ down ก็ขึ้นลง ชุดนี้ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหา ก็จะมีปัญหาก็คือชุดนี้ นะครับกับชุดนี้ ก็เป็นประตูชุดหน้านะครับผมประตูหน้า2ชุดนี้เราจะมาทำการวัดสวิตช์ดูก่อน มิเตอร์มานะครับ เราจะวัดขาสวิตช์กันก่อน ตัวสวิตช์มันจะตรงข้ามนะครับผม สมมุติว่าเราเปิดไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับผม เวลาเราวัดเราจะวัดด้านขวานะครับผม ตอนนี้ผมจะเปิดไปทางนี้นะครับผม อันนี้สวิตช์ฝั่งดีนะครับ ฝั่งตัวที่ดี เปิดแบบนี้ เดี๋ยวฝั่งหนึ่งผมจะเปิดมาอีกฝั่งหนึ่ง จะได้วัดรวดเดียวให้ดูเลยว่าดีมันเป็นยังไง แล้วก็ใช้มิเตอร์วัด ตัวนี้เราจะวัด2ฝั่งนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งเราจะวัด2ฝั่งนี้นะครับผม ดูที่มัลติมิเตอร์นะครับผม มันจะขึ้น0โอห์มนะครับผม แสดงว่าสวิตช์ดันเยอะเกินไปไม่ถึง เห็นไหมครับ มันจะมีเดือยของมันนะครับ เห็นขีดๆไหมครับ ขีดๆเนี่ยคือเราปรับให้อยู่ตรงขีดครับ ถ้าเลยขีดปุ๊บ มันจะไม่สัมผัสกันนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณขีด ฟังเสียงมิเตอร์เอาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มตัวนี้ดูก่อน เนี่ยเยอะเกินไป ไหมมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับผม ฟังเสียงเราก็ได้ครับ ส่วนมาวัดอีกฝั่งจะไม่ดังนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ดันสวิตช์ แต่อีกตัวหนึ่งจะดัง เพราะว่าเราดันสวิตช์ไว้ตรงข้าม ไม่ดัง เนาะเนี่ยเป็นการกะระยะเอาที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง แบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ได้ ส่วนอีกฝั่งก็คือจะไม่ติด เดี๋ยวเรามาดูตัวที่มันมีปัญหา เดี๋ยวผมจะดันสวิตช์ไปด้านนี้แล้วกัน แล้วเราก็จะวัดอีกฝั่งหนึ่งทำไมโดดเนาะเดี๋ยวจะไม่แน่ใจว่าเหมือนสวิตช์ไม่เสียนะครับผมดัดให้มันตรงๆก่อน ติดนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ติด โอ้แสดงว่าสวิตช์ไม่เสียนะครับเนี่ย โอเคสวิตช์ไม่เสียนะครับพวกนี้ เดี๋ยวผมลองต่อสายไฟดูก่อน ประกอบเข้าไปคืน ต้องมีอย่างอื่นที่เสียน่าจะไม่ใช่สวิตช์ครับ เสียบเข้าแล้วนะครับ เราจะมาลองดันดูก่อน ติด มีเสียงติ๊ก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 ดังอยู่ แสดงว่าสวิตช์ไม่เสียนะครับเดี๋ยวต้องรื้อแผงประตูดู เดี๋ยวลองไล่วัดไฟดูก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะมารื้อแผงประตูดูว่ามันเป็นกับมอเตอร์หรือเปล่า เจอต้นเหตุแล้วครับผม ก็ตอนนี้รื้อมาแล้วรื้อฝาออกมาด้านใน ก็เจอว่าตัวเนี้ย ไม่ได้ต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดมอเตอร์ดันกระจกนะ ก็เหตุผลที่เขาไม่ต่อก็เพราะว่าเดี๋ยวมาดูก่อน มันไม่จับกระจกนะครับ มันไม่จับกระจก ก็คือพอเลื่อนลงมาปุ๊บนะครับ เนี่ย กระจกมันร่วงเลยครับ มันไม่จับกระจกนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวจะต้องทำการแก้ไขกับตัวยึดกระจกก่อนนะครับ แล้วมาลองดูอีกทีหนึ่ง ก็คือเขาไม่ได้ต่อ น่าจะมีปัญหาที่ตัวกระจกเขาเลยไม่ได้ต่อนะช่างคนก่อนนะครับเขาไม่ได้ต่อให้ ด้านนั้นก็สงสัยจะมีปัญหาด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองหาอะไรมายึดกระจกดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาถอดตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัว จับกระจก นะครับเนี่ยตัวจับกระจก จับกับตัวขอบ กระจกตรงนี้นะครับเนี่ย สองด้าน กรณีกระจกขึ้นลงมันก็จะจับนะครับแต่ในกรณีนี้คือมันจับไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดออก ไม่รู้ว่ามีเปลี่ยนหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อีกด้านหนึ่งกันเนี่ยครับ ไหนเนาะ รูในนี้ด้านหนึ่ง เราก็จะถอดออกทั้งสองตัวเลย ใส่ประแจ หมุนออกครับผม เป็นประแจเบอร์10นะครับผมใช้เบอร์10หมุน นี่นะครับ ตัวจับก็จะประมาณนี้ มันจะมีสองฝั่งนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งล็อกซ้ายล็อกขวานะครับผม มันหักด้วย ก็ใส่น็อตไว้ที่เดิมก่อนนะครับผมกันน็อตหาย ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูว่า มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ขึ้นไปละนะ ก็คือมันทำงาน เราก็จะมาถอดอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับผมนี่หักเหมือนกัน มันเลยไม่จับ ช่างคนก่อนก็เลยน่าจะดันไว้ให้สุดนะครับผมดันขึ้นกระจกให้สุด แล้วก็ถอดปลั๊ก ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าออก กันลูกค้าไปกดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหาซื้อไม่รู้ว่า เพราะไม่มีหรือเปล่าเขาเลยดันให้สุดนะครับเดี๋ยวจะลองโทรไปถามทางศูนย์อะไหล่ดูว่าเขามีหรือเปล่า สองตัว อีกด้านหนึ่งก็ทางนั้นเดี๋ยวจะไปลองถอดดูนะครับผม โอเคด้านนี้ลองแล้วนะครับตอนนี้เอากระจก ขึ้นลงได้นะครับผมโดยการต่อสายตรงเอานะครับผมนี่ต่อสายตรงเอาเลย แล้วก็สวิตช์เสียที่สวิตช์นะครับผม สวิตช์มันเสียนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการต่อสายตรงให้ดูก่อน ก็จะมีสายไฟอยู่2เส้น นะครับผม2เส้น ก็สี เรามาดูที่ขั้วมอเตอร์ก่อนเห็นไหมครับขั้วมอเตอร์จะมี2สีคือสีเขียวกับสีเหลืองแล้วก็ไล่กลับมา ผมสีเขียวกับสีเหลืองเท่ากับว่า2เส้นนี้เป็นมอเตอร์นะครับผมสีเขียวสีเหลือง ส่วนสายไฟก็ใช้มิเตอร์วัดดูนะครับผม ก็ในที่นี้ไอ้ตัวนี้จะเป็นบวกสีดำจะเป็นไฟบวกนะครับผมแล้วก็น้ำเงินเหลืองนี่จะเป็นไฟลบ เดี๋ยวเราจะทำการต่อตรง มือเดียวก็จะ ลำบากหน่อยนึง เดี๋ยวผมใช้นี่เลยแล้วกัน ตัวจ้ำนะครับอันนี้จะเป็นตัวจ้ำสายไฟตัวจ้ำปิดล็อกนะครับผมช่างไฟต้องมีนะครับผมที่จะทำงานรถยนต์ เนี่ยไว้จ้ำเอาพวกสายพวกนี้ออก เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปเลย อันนี้ก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้เขาเรียกใช้งานผิดประเภทนะครับผมจะทำคลิปให้ดูเฉยๆที่จริงใช้สายไฟแต่เนื่องด้วยมันไม่สะดวกครับมันเกะกะ มันทำงานมือเดียวนะครับมันลำบากหน่อยนึง ก็เลยจะใช้ตัวนี้แทน ขนาดใช้ตัวนี้ยังลำบากเลยครับ กระจกขึ้นนะครับผมใช้งานได้นี่ ตึ๊กเห็นไหมครับ ใช้งานได้ก็แสดงว่าสวิตช์เสียด้านนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ หาซื้อสวิตช์ใหม่นะครับผมมาใส่แล้วก็อีกฝั่งนั้นก็จะหาซื้อตัวเป็นตัวจับกระจกนะครับผมมาใส่ ก็เดี๋ยวมารอดูอะไหล่ครบแล้วเราจะมาประกอบทดสอบกันนะครับ มาดูนะครับผมหลังจากที่หามาได้ เพราะว่าไปหาตรงรุ่นนะครับผมตรงรุ่นมันเลยมันไม่มี อันนี้เป็นสวิตช์ นะครับผม สวิตช์ประตูสวิตช์กระจกนะครับผมขึ้นลงกระจก ของอันติดนะครับผมตัวนี้ส่วนตัวนี้ไปหามาได้เป็นของวีโก้ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผม บล็อกอะไรนะครับผมพวกบล็อกต่างๆขนาด รูเสียบปลั๊กเดียวกันหมดเลยแต่ไม่เหมือนตรง ขั้วนะครับผมตำแหน่งที่เขาเดินลายนะครับผมไม่เหมือนกันจึงไม่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับผม ตัวใหม่ที่ไปซื้อมาก็จะได้เป็นของ เนี่ยครับผม วีโก้แล้วก็ฟอร์จูเนอร์นะครับผม เป็นของฟอร์จูเนอร์เป็นสวิตช์กด เปิดปิดกระจกนะครับผมใช้ไม่ได้พอเสียบปุ๊บ ละลายเลยครับไหม้นะครับผมเห็นไหมครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับไหม้ละลายเลยนะครับ เนี่ยละลายเลยครับเห็นไหมครับ ใช้ไม่ได้นะครับผม ด้านหนึ่งละลายไปเลย ผมก็เลยไปถอด กับรถอีกคันมาลองนะครับผม สรุปใช้ได้ก็แสดงว่าสวิตช์ ขั้วเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับผมตำแหน่งขั้วที่ใช้งานมันไม่เหมือนกัน เสียบปุ๊บไหม้เลย ก็เลยต้องไปเสาะหาใหม่นะครับผมหาให้ตรงรุ่นก่อน เดี๋ยวจะลองหาแล้วเอามาใส่ดูนะครับ ใช้งานไม่ได้ละลายไหม้ช็อตเลย ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูก่อน เปิดกุญแจปุ๊บ เดี๋ยวลองเลื่อนกระจกก่อน ฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ลงขึ้น เรียบร้อย ฝั่งขวา ฝั่งขวานี่มีดัดรางด้วยนะครับผม เพราะว่ารางมันคด ตัวรางด้านใน ไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับ ก็เอาลง เห็นไหมครับผม ก็ดันขึ้น ฟับเรียบร้อยครับผม ซ้ายขวา โอ้ลืม ฝั่งนั้นเปลี่ยนสวิตช์ด้วย เดี๋ยวกดให้ดู โอ้ ตู้ เห็นไหมครับผม ใช้งานได้ โอ้แดดดีมากเลยวันนี้ ก็เป็นว่านะครับผม เสร็จนะครับผม กระจกไม่ทำงาน ครับผม คันนี้ กระจกด้านหน้าไม่ทำงานทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับผม เสร็จงาน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ